ทุกคน ดูดิ ความลื่น ตื่นเช้ามาก็หมื่นกันเลยนะคะ ดีนะที่เขามาโรยหินไว้ โอ้โห นี่แหละ หลังจากที่หิมะตก แล้วก็ โอ้โห คราวนี้จะต้องลงเนินนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะว่าจะลงเนินเร็วกว่าเดิมหรือเปล่า หลังจากที่หิมะตกแล้วก็ฝนตกลงมานะคะ แล้วคราวนี้ก็เมื่อเช้านี้อุณหภูมิ -7 องศา มันก็เลยก่อตัวเป็นน้ำแข็งอย่างนี้แหละ มันก็จะสดชื่นอย่างนี้นะคะ ถ้าพระอาทิตย์ส่องแสงอย่างนี้ โอ้ย เป็นที่ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆ อยากให้อะไรนะ หิมะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ หมดไปเร็วๆแนวนั้น นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ รอบๆ สวยงามมาก เมื่อกี้มีคนขับรถผ่าน เดี๋ยวเขาหาอีนี่นี่ ไม่ยอมดูหนทาง น้ำแข็งเต็มไปหมด <laughs> ไปแล้วไปแล้ว พูดมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวฟันเฉาะพื้นถนน เดี๋ยวฟันร่วง เดี๋ยวฟันร่วง ต้องเก็บปากไว้ก่อน โอเค จากไปณช่วงเวลานี้นะคะ เท่านั้น กับพระอาทิตย์สวยๆ
และนี่ก็คือผลงานของการตั้งกล้องบนประตูนะคะ แล้วก็เปิดประตูอัตโนมัติอย่างนี้แป๊ว <laughs> หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็จัดด้วยมะม่วงสุกจากเป็นมะม่วงจากสเปนนะคะ ที่นี่เป็นอาหารและผลไม้นำเข้าจากสเปนเยอะมากแล้วก็อิตาลีนะคะ เพราะว่าทั้งนั้นเป็นเมืองร้อนค่ะทุกคน หน้าตาไม่บอกก็รู้นะคะว่าอร่อยแค่ไหน โอ้โห enjoy สุดๆทุกคน มะม่วงมีรสชาติหวานเปรี้ยวนะคะ แบบว่าละมุนละมุนและกลิ่นหอมมาก กลิ่นคล้ายๆอกร่องนะคะ แต่จะอร่อยกว่า
ทุกคนเข้าใจไหม รถคันนี้คือความภาคภูมิใจเลยทีเดียว <laughs> ก็คือว่าเรามีรถโตโยต้าคันเล็กใช่ไหม เราซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง แต่รถคันนี้
สามีที่เคารพรักซื้อให้ เนื่องจากถ้าเป็นรถคันใหญ่อย่างนี้ เราคง ณ ตอนนี้คงไม่มีปัญญาซื้อแน่นอนแนวนั้น แล้วก็คิดถึงรถคันเล็กเมื่อกี้เห็นคนเขาขับรถคันเล็กผ่าน คิดว่า เออเนาะ เรามีรถคันใหญ่แล้วนี่หว่า โห โคตรโชคดีเลยที่สามีซื้อให้ <laughs> โอ้ย สุดยอด มันคือความภาคภูมิใจ <laughs> ที่สามีอยู่ใน control <laughs> กลับมาต่อกันที่บ้านนะคะ กินส้ม กินส้ม และส้มอันนี้นะคะนำเข้ามาจากสเปนเช่นกันค่ะ คอยดู <coughs> มั่วอันนี้มั่ว เดี๋ยวปอกดีๆ โอ้โหมีดออกมา เขาบอกว่าฉ่ำมากนะ แล้วก็จะเป็นหวานเปรี้ยว ไม่รู้สึกเปรี้ยว บอกได้เลยว่าไม่คมมาก อร่อยมาก ขออนุญาตไปกินก่อนทุกคน